มาตามมันลังหัวร้อนนะ คำเตือนนะครับก็คือเวลาตอนกลางคืนให้เอาถ่านออกเมื่อคืนพ่อลงมาฉี่อยู่ดีมันก็พูดพ่อตกใจ แต่พ่อหลอนเลยเมื่อวานเนี้ยเกือบตกบันได มันต้องเอาถ่านออก
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบอง FamilyFun นะคะ วันนี้บองจะมารีวิว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
มันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเลบอนนี่มันอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะแล้วมันมายุ่งคลิปเราไหมไม่ใช่บองแฟมิลี่ฟัน
มันคืออะไร
อ้าวอะไร
เฮ้ยมันหาเรื่องงานเราไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆเป็นไรกันอ่ะ
ก็นี่ไงป้าไอ้บ้านี่มันมาแย่งงานเราเนี่ยมันเคยกระบองเพชรหัวโป่งหัวโป่งหัวโป่ง
อ้าว ไปว่าเขาทำไมลูกน้องไม่รู้จริงๆอ่ะมันต้องเดี๋ยวพูดกับบองอ่ะบองอันนี้เป็นช่อง Ikq LeBron FamilyFun นะไม่ใช่บอง FamilyFun โอเค อันนี้พ่อลืมบอกไปอันนี้เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านเราลูก
เฮ้ย
อ้าวจริง
หน้าเหมือนเลบอนเลยเนี่ยเฮ้ยหัว
เฮ้ย
ๆเลบอนเป็นน้องคนสุดท้องใช่ไหม
กลมหัวกลม
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วคนนี้เป็นน้องคนสุดท้อง
เฮ้ยเรียกว่ามีน้องด้วยน้
แล้วก็นี่เป็นน้อง IQ ด้วยอันนี้ชื่อว่าอะไรเราชื่อว่าอะไร
องตัวเขียว
เลบอน
อ่ะนี่ชื่อเลบอง หรือ
เลบอง
เลบองหรือเรียกสั้นๆว่าน้องบอง เวลาเรียกสั้นๆเขาเรียกคุณว่าอะไรแม่เรียกว่าอะไรบอล
บอล
นี่บอง
เลบรอน
ของจองเลยเพราะนั้นวันนี้เราจะมา
น้องบลอง
พ่อก็เลยลืมบอกว่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้
น้องบองเหรอ
น้องบองก็คือต้นกระบองเพชร
อุ้ยหวัดดี้
อุ
นี่คนดังนะเนี่ยดังกว่า
ย
Ikq LeBron FamilyFun อีกเขาดังมากเลยใน
อ๋อ
TikTok วันนี้เขาจะมาเป็นสมาชิกคนต่อไปของช่องเรา
เฮ้ยไหนขอดูหน่อย
เอ้ยของครอบครัวเรา
เฮ้ยขอดูหน่อยดิเฮ้ยโอ้อันนี้มันก็สวยดีนะเนี่ยเฮ้ยหวัดดี อ้าวเฮ้ยทำไมเขาพูดตามเราเหรอปะ เฮ้ยอย่าล้อเลียนแบบกันดิ ป๊าป๊าทำไมเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ
นี่ความสามารถพิเศษน้องบองนี่ เดี๋ยว ตบเลย
เออเสียงมันแปลกๆ
ให้พูดจบก่อนได้ไหมล่ะ เห็นไหมเนี่ยถ้าพ่อพูด เอาเลย
เอ๊ะ แต่อันเนี้ย สำเนียงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเสียงป๊าป๊าก็เป็นอีกเสียงเสียงอิคคิวเลบอนก็เป็นอีกเสียงว่าไหม
เราจะมารีวิวนี่น้องบอง
อ๋อ
โอ้
เราจะมารีวิว
ไม่ใช่บองหัวโปก อันนี้น้องบองคนดังจาก TikTok ความสามารถพิเศษของเจ้าบองนี่มีหลายอย่างนะ
มันล้อเลียนอ่ะ
หนึ่งก็คือเขาจะพูดตามเราใช่ไหม่
ใช
สองเขาจะร้องเพลงได้ถึง120เพลง
ฮะ โอ้โห
สามก็คือเขาสามารถอัดเสียงได้เหมือนตอนต้นคลิปเป็นเสียงพ่อกอล์ฟเองพ่อกอล์ฟแกล้งเล่นเพราะนั้นเราก็เลยจะมารีวิวอันนี้ครับ
นี่ฮะมันก็คือน้องบองเจ้ากระบองเพชรยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยนี่
มีหัวปู
คุณนี่ก็ไปเปลี่ยนชื่อให้เขา
คือน้องบองนะเวลาเราซื้อมา
ซื้อมา
แล้วเนี่ยเราต้องแกะถุงเสร็จแล้วเราจะต้องใส่ถ่านด้วยนะทุกคนอันนี้คือ
ดูใส่กี่ก้อน
นี่มันใส่นี่เหรอ
ใส่ 3 ก้อน
อันนี้คือใส่3ก้อนเป็น
อ๋อ
2A นะคะถ่าน 2A 3ก้อนนะครับแต่ตอนนี้เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็กดปุ่มเปิดสวิตช์ตรงนี้
โอเคครับ
โรยนี่
ปึ๊บนี่เสร็จแล้วมันก็จะพูดตามเราแล้วคือเราพูดอะไรมันก็จะพูดตามดูนะ คือสำเนียงของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับทุกคนดู อันนี้คือของ EQ ใช่ไหม ดูของเลบอน
สวัสดีครับผมอยู่กับรีบู
แต่ดูของป๊าคือมันจะไม่เหมือนกันสักคนเลยอะ
สวัสดีผมชื่อน้องบองหรือเรียกว่าเลบอง เฮ้เป็นไง เสียงจะหล่อหน่อยตัวนี้เสียงหล่อ
คือเนี่ยน้องบองเนี่ยเขาก็สามารถเปิดเพลงตรงนี้เราจะมันมี2ปุ่มใช่ไหมฮะปุ่มนี้คือปุ่มเปิดเพลงคือป๊าบอกว่า
นี่เลยน่าจะอายเหรอหมด
มันน่าจะมีมันมี120เพลงใช่ไหมเดี๋ยวเปิดให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย คือเพลงมันเยอะมากค่ะทุกคน
เราโยกตาม
เยอะแต่น้องบอก
อะไรอย่างเงี้ย คือเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงใน TikTok อ่ะ คือส่วนใหญ่จะเป็นใน TikTok นะไปเพลงพวกนี้ก็คือก็มันเป็นแบบตัว
เพลงเยอะจัด
โอ้โห คือความสามารถพิเศษของน้องบองไม่แค่นี้พอให้คนอื่นเขาเห็นอย่างอื่นมั่ง
กำลังมันเลย อ๋อแค่นี้ บอง บองฟังก่อนเดี๋ยวค่อยพูดบอลฟังให้จบก่อนคนเราเนี่ยต้องรู้จักฟังก่อนพูดเข้าใจ มาตามมันหลังหัวร้อนนะ เดี๋ยวทำแบบเขาเนี่ย
อาจจะเวลาเขาพูดตามก็จะหัวเราะเรา
อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
ให้เพื่อนๆเห็นหน้า
เอาพูดตามอีก
ก็คือเรารู้แล้วว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ชอบพูดตาม
ใช่
แล้วก็เปิดเพลงได้120เพลงแล้วก็มีโหมดอัดเสียงนะ
ใช่ ใช่ก็คือเรากดตรงนี้นี่คือเดี๋ยวผมเปิดก่อนคือเรา
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะให้คุยกับเขากดตรงไหนนะ
นี่ให้
เดี๋ยวเขา จะได้รู้ว่าเดี๋ยวสิ ปิดปากไว้ก่อนจะได้รู้ว่าเขาพูดได้ไหมโอเค
โอเค
เฮ้ย
จะได้รู้เขาพูดได้ไหมโอเค
เดี๋ยว EQ ถามเขานะว่าชื่ออะไรนะ
สวัสดีนายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อบองหรือเรียกว่าเลบอง
เอ้ย
เป็นไงเขาพูดได้
เสียงมันคุ้นๆนะเนี่ย
เนี่ยเสียงเขาพูดเขารู้เรื่องตัวเนี้ย
พูดได้ เขาพูดเขารู้
ไม่เชื่อลูกลองคุยกับเขาดิอ่ะ
นายชอบดูช่องอะไรเหรอบอง
เราชอบดูช่อง Ikq LeBron FamilyFun มากๆเลย
ไอ้โปรโมทช่องเนี่ยเฮ้ยนายคนดีคนดังเลยเนี่ยอุ้ยต้องยกนิ้วให้เลยอย่างดี
เฮ้ยมาดูช่องเราดีนะ
โอเคเฉลยเลย คือจริงๆเนี่ยมันมีโหมดพูดตามแบบนี้
ใช่
แล้วก็โหมดร้องเพลง
ใช่
แล้วก็มีโหมดอัดเสียงนะทุกคนก็คือ
ใช่
วิธีทำยังไงคิวบอกหน่อย
ก็คือเรากดค้างไว้ให้มันดังตึ๊ดนะคะตอนเราพูดเสร็จแล้วก็เอามือออกมาดังตึ๊ดตึ๊ดเสร็จแล้วเราก็กดอีกทีเพื่อฟังอ่ะเดี๋ยวผมพูดให้ดู สวัสดีบอง งี้เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้
สวัสดีบอง
แต่อันนี้คือมันจะไม่ใช่เสียงแบบเสียงของมันนะนี่มันคือจะเป็นเสียงเราเลยอ่ะคือ
แต่นี่คือมันจะไม่ใช่เสียงแบบเสียงของมันนะนี่มันคือจะเป็นเสียงเราเลย
ก็คือประมาณว่าถ้าเราพูดให้มันพูดตามมันจะเป็นเสียงดัดเสียงไปใช่ไหมแต่ถ้าเราอัดเสียงเนี่ย
ใช่
ว่าถ้าเรา
เฮ้ย
หยุดก่อนนะหยุดนะหยุดนะไอ้น้อง
แต่ถ้าเราอัดเสียงมันก็จะเป็นเสียงเราเลยถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมบอง
แต่ถ้าเราอัดเสียงมันก็จะเป็นเสียงเราเลย
จริงๆจริงๆบองเนี่ยเขาก็บางทีก็รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งนะบางที
บางทีแบบความสา
ว่าใครอ่ะ เฮ้ยบองมันโต้ตอบเว้ย
เฮ้ยไอ้บองเอ้ย
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้บองล้อเล่น มีวิธีเดียวที่จะหยุดบองได้ครับก็คือปิดสวิตช์ก่อน
ถ้าปิด
โอเคบองเงียบไปแล้ว โอเคก็คือตัวนี้เราซื้อมาสั่งมาจาก Shopee นะ EQ ก็คือราคา249
ใช่
บาท จริงๆมันมีหลายราคานะครับแต่ถ้าถูกกว่านี้บางทีมันก็อาจจะไม่มีโหมดอัดเสียง
ดับหรืออะไร
แต่ถ้าราคานี้มันก็จะ ความสามารถ full option เลยก็คือพูดตามอัดเสียงแล้วก็ร้องเพลงได้120เพลง
อีกอย่างหนึ่งก็คือเข้าใจง่ายได้มี2ปุ่มเนี่ย
ใช่แล้วนะครับ
นี่ก็คือบองนะทุกคนก็สามารถหามาเป็นเพื่อนเล่นหรือว่าเป็นแบบตัวทำให้เราฮาได้เพราะว่าไอ้นี่มันก็กวนประสาทมากเลยนะนี่
คำเตือนนะครับก็คือเวลาตอนกลางคืนให้เอาถ่านออกเมื่อคืนพ่อลงมาฉี่อยู่ดีมันก็พูดพ่อตกใจ หลอนเลยเมื่อวานเนี่ยเกือบตกบันได มันต้องเอาถ่านออกแต่ถ้าเอาถ่านออกแล้วมันพูดนี่คือตัวใครตัวมันเลยนะ หลอนเลยนะ ใช่ไหมบอลเอาบอลทำไมเงียบอ่ะอันนี้จินตนาการเหรอ
น่ากลัวมากเลย
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็น
ของเล่นชิ้นใหม่
ของเล่นคลายเครียดเนาะก็
ใช่คลายเครียด
สามารถใครถ้าเครียดจากการเรียนออนไลน์ก็หามาเล่นได้
ผมว่าน่าจะเครียดกว่าเดิมอ่ะ
อ๋อเครียดกว่าเดิมเหรอ เลบอนชอบไหมครับวิเคราะห์ช่วยวิจารณ์หน่อยเลบอนเป็นไง
มันก็กวนภาษาดีนะ
ภาษาแล้วชอบไหม
ชอบอะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่ตัวนี้
1 10ให้9.5
9.5 IQ อ่ะ
ผมเนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันเต็ม10เนี่ยผมให้ประมาณ9เพราะผมขาดอย่างหนึ่งเนี่ยไอหัวโปกเนี่ยมันแบบกวนไปหน่อยมันรู้สึกว่าบางทีมันก็น่าเบื่อไปหน่อยคือมันพูดตามทุกคำเลยไงทุกคนแต่ความสนุกเนี่ยผมก็ให้10นะเพราะมันก็เผื่อเวลาเราคลายเครียดมันก็จะได้ไงแต่แบบไอเนี่ยมันก็จะพูดตามเยอะเกินไปบางคนอาจจะเบื่อนะแต่สำหรับผมมันก็ได้อยู่อะไรอย่างนี้
คือใครที่แบบว่าไปหัวร้อนกับของเล่นพวกนี้คือต้องดูตัวเองแล้วล่ะ
แต่ว่าไปหัวร้อน
คือแบบ จะพูดตามทำไมนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งอธิบายเมื่อกี้แบบเลย
อ๋อ เอาทั้งหมวกหลุดเลย ถ้าพ่อตดใส่มัน มันจะอัดเสียงแล้ว เฮ้ยบอง
お前はもう死んでいる。何？
แล้วเจ้าบองเนี่ยยังมีข้อดีข้อหนึ่งด้วยนะ
ครับ
ต่อนนี้คิวเลบอนเนี่ยไม่ต้องพูดปิดคลิปเองแล้วเดี๋ยวให้บองพูดให้เอาไหม
โอเค
โอเคงั้นเราไปเลยสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย ไปกัน ไป เวอร์เลบอน
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คน subscribe ก็เหมือนกันสนับสนุนให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปว่าเราโมดิงกี้ไม่ว่าจะไหนคิวและว่า FamilyFun